สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC อิมพอร์ต ฟาร์ม ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ อิมพอร์ต ฟาร์ม ของเรานะคะ มีท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าสวยๆนะคะ มาแบ่งนะคะ วันนี้ก็ พาชมนะคะ พาชมตัวอย่างท่อนพันธุ์นะคะ ที่เราจะ จำหน่ายนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ยาวๆ นี่นะคะ นี่จ้ะ ยาวๆนะคะ ตอนนี้เรานะคะ จะส่งในราคากี่กระสอบละ 290 บาทนะคะพี่น้องคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สอบละ 290 บาทนะคะ รวมค่าจัดส่งค่ะ กระสอบหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ 10 กิโลนะคะ อันนี้ตัดส่งให้ลูกค้า นี่ค่ะ อันนี้เหลือลูกค้าตัดเยอะเกินไปเราก็จะเอาให้วัวนะคะ ดูท่อนพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ เราจะเอาให้วัว เมื่อกี้ส่งไป 50 โลนะคะ แถวบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เหลือ แล้วก็จะเอาไปเลี้ยงวัวนะคะ นี่ค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ค่ะ นี่นะคะ ตามเบอร์โทรเลย หรือว่าจะแอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะคะ นี่ท่อนพันธุ์สวยๆค่ะ เหลือปริมาณไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ รีบเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ต้นพันธุ์แพงโกล่าสวยๆยาวๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามีเปิดแบ่งให้กับพี่น้องที่ต้องการจะเอาไปปลูกค่ะ สวยงามนะคะ ให้ผลผลิตเยอะ มีประโยชน์นะคะ ต่อวัวกินแล้วอ้วนนะคะ เยื่อใยสูง เยื่อใยสูงกินแล้ว อิ่มนานนะคะ อิ่มนาน ข้อดีของแพงโกล่า แม่ลูกอ่อนก็น้ำนมดีค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ เราเปิดขายในราคากระสอบละ 290 บาทค่ะ